ที่ศูนย์การค้าตลาดรังสิต อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี นายภาสกรบุญยลักษณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานในการแถลงข่าวการจัดงานแข่งขันเรือยาวประเพณี จังหวัดปทุมธานี ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประจำปี 2566 รวมด้วยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี นายชาญยุทธ เสวตสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และร้อยตำรวจเอกดร.ตีลุป ธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต ร่วมแถลงข่าวการจัดงาน และเชิญชมการแข่งขันเรือยาวประเพณี ในระหว่างวันที่ 3-5 ธันวาคมนี้ ณ แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณสวนเทพปทุม โดยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี กล่าวว่าเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจ ดึงคนให้เข้ามาท่องเที่ยว ให้มีการจับจ่ายใช้สอยในจังหวัด ซึ่งจะทำให้เงินสะพัด ประชาชนในจังหวัดมีรายได้ และยังได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยงานราชการและภาคเอกชน ขณะเดียวกันก็ถือเป็นการปฏิบัติตามนโยบายที่ได้แถลงต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งกำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด 6 ด้าน เช่นด้านเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และเชิงอนุรักษ์อย่างยั่งยืน มุ่งส่งเสริมด้านกีฬาต่างๆ นอกจากนั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานียังได้ตระหนักและเล็งเห็นคุณค่าของการฟื้นฟู อนุรักษ์ประเพณีการแข่งขันเรือยาว จึงได้เกิดโครงการดังกล่าวขึ้น โดยที่ในปีนี้กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 3-5 ธันวาคม ชมการแข่งขันเรือยาวประเภทต่างๆ ทั้งประเภทเรือยาว 55 ฝีพาย 40 ฝีพาย และ 30 ฝีพาย และประเภทเรือพายม้า หรือเรือท้องถิ่น 10 ฝีพาย งานแข่งขันเรือยาวประเพณีเที่ยวชมฟรีตลอดงานและทุกคืนกับคอนเสิร์ตนักร้องชื่อดัง
ถือว่าเป็นกิจกรรมอันสูงสุดอันยิ่งใหญ่นะครับที่ได้พระมหากรุณาธิคุณพระราชทานมานะครับ การจัดกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ 3 ธันวาคมจนถึง 5 ธันวาคม บริเวณสวนหน้า ตัวจวนผู้ว่าการจังหวัดนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆ มากมายในการจัดงานนะครับ มีการแสดงดนตรีต่างๆนะครับ ตลอดทุกค่ำคืนนะครับ ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ มาเที่ยวงานในจังหวัดปทุมธานีครับ
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน